HG TIPTOP การเลือกใช้น้ำยา HG กลุ่มพื้นกระเบื้องยาง เพื่อให้เข้าใจง่ายต่อการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ ขอแบ่งขั้นตอนการทำความสะอาดไว้ดังนี้ 1. ขจัดฝุ่นฝังแน่นหลังการติดตั้งหรือการรีโนเวท ขอแนะนำ HG Vinyl Remover น้ำยาขจัดคราบฝุ่นฝังแน่น คราบไขมัน โดยเฉพาะหลังงานก่อสร้าง นอกจากนี้ยังสามารถใช้ลอกแว็กซ์หรือน้ำยาเคลือบเงาที่หมดอายุสำหรับการรีโนเวทพื้นกระเบื้องยางเก่า ใช้ได้กับกระเบื้องยาง และพื้นสังเคราะห์ทุกชนิด 2. การเคลือบเงาและปกป้องพื้นผิว ขอแนะนำให้ใช้ HG Vinyl Gloss สำหรับเคลือบเงากระเบื้องยาง ช่วยป้องกันฝุ่นจับตัว ให้สามารถทำความสะอาดง่าย ลบเลือนรอยขีดข่วนเดิม และป้องกันรอยขีดข่วนจากการใช้งาน และ 3. การดูแลทำความสะอาดพื้นแบบประจำวัน ขอแนะนำให้ใช้ HG Vinyl Clean and Shine ทำความสะอาดพื้นกระเบื้องยางแบบประจำวัน มีกลิ่นหอมช่วยถนอมพื้นผิว พร้อมให้ความเงาสวยในคราวเดียวกัน ใช้ได้กับพื้นสังเคราะห์ทุกชนิด เช่น พื้นไวนิล พื้น SPC เสื่อน้ำมัน เป็นต้น